โอ้
โอ้โห
เฮ้ยขาวแบบขาวจริงอ่ะนี่นะฮะทุกคนผมสั่งมาแล้วนะฮะเป็นสบู่บ้าพลังครับทุกคน
ถ้ารอยปากกาออกจริงต้องซื้อนะ สบู่บ้าพลังมันจะบ้าแค่ไหนกันเชียร์แต่ดูจากคลิปแล้วพี่จีนเขาเคลมว่ามันออกนะเว้ย ขนาดหมึกยังออกขนาดนี้ รอยปากกาไม่ต้องพูดถึงซื้อเถอะ
เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเราใช้สบู่ก้อนนี้เนี่ยไปทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่
อืม
ขาวจั๊วะเลยราคาเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาทครับร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งใช่ไหมเหมือนจะเป็นสองก้อนไหม
อืม ใช่สองก้อน
เพราะว่าดูหนักๆอยู่นะหุ้ยสี่ก้อนเราเข้าใจว่าสองก้อนเฮ้ยมันได้ตั้งสี่ก้อนอะทุกคนเรามาลองรองเท้านะอย่างที่บอกไว้รองเท้าเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เราจะมีเป็นหมวกด้วยนะฮะหมวกสีขาวๆนะฮะมันจะมีคราบเลอะๆอยู่ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นหมวกใหม่นะครับไปซื้อมาใหม่ๆเมื่อกี้แล้วก็เราจะเอาปากกามาวาดเพราะในคลิปเห็นว่ามันเอาปากกามาวาดแล้วถูออกเออคราบปากกายังออกเลยหมึกปากกาได้ไงนะเรามาเริ่มกับ
ยังวะ อืม รองเท้ากันดีกว่า
รองเท้าก่อนนะเป็นสิ่งแรกนะล้างเลยนี่นะครับเราทำให้มันเปียกก่อนแล้วก็เราเอาสบู่มามาถูนะครับทุกคน
โอเค
โอเค
ขัดได้นะ
เฮ้ยโหสบู่บ้าพลังทุกคนเฮ้ยขาวจริงโอ้
โอ้โห
เฮ้ยขาวแบบขาวจริงอ่ะดูดิเฮ้ยเหมือนได้รองเท้าใหม่เลยอ่ะโอ้ทุกคนดูเฮ้ยมันขาวขึ้นแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนดูแตกต่างว่ะ
แตกต่างมาก
มาลองเพิ่มดิ
เอ้ยยิ่งถูยิ่งขาว
จริงเหรอเอาน้ำล้างนะอ่ะลองลองอีกนิดนึงลองอีกนิดนึงอันนี้คือที่เราถูนะกับข้างอีกข้างหนึ่งดูความแตกต่างว่ามันขาวขึ้นไหมดูนี่เห็นป่ะเปรียบเทียบเลยนะมันขาวขึ้นอ่ะทุกคนยิดอยากลองแบบไม่ไม่ใช่สบู่ได้ป่ะ
เออนะ
น่าลองเหมือนกันนะ
น่าลองนะครับ
เราจะได้รู้ว่ามัน
ขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะล้างนี่ด้วย
เออ อ่ะ
เราจะมาลองขัดโดยไม่ใช่สบู่กันนะครับว่ามันจะขาวเหมือนกันไหมจะเห็นได้ว่ามันมันขาวขึ้นนะแต่ว่าไม่ขาวเท่าสบู่สบู่บ้าพลัง
จริงเหรอ
อืม
อ๋ออันนี้คือเราไม่ได้ใช้สบู่
ไม่ใช่สบู่
อันนี้ใช้สบู่
ใช่
อ้าวขาวเหมือนกันไหม <laughs> แต่ว่ามันมันต่างกันนิดนึงนะ
ต่างกันนิดนึง
แต่มันก็ขาวเหมือนกันหลังจากที่ผมกับฟายิดเนี่ยมาลองนั่งขัดแล้วก็มาลองหลายๆแบบนะสบู่บ้าพลังเนี่ยมันขาวกว่า
มันขาวกว่าจริงๆ
ไม่ใช้สบู่หรือว่าใช้สบู่อื่นเนี่ยขาวไหมก็ขาวเหมือนกันแต่
ไม่เท่า
บ้าพลังขาวกว่าเดี๋ยวมาลองกับหมวกแล้วกันอ่ะโอ้นี่ดูอันนี้คือหมวกนะเห็นไหมจะมีคราบอยู่นะดูใกล้นี่นะสบู่บ้าพลังนะถูถูไปอ่ะนี่ดูนะนี่นะขัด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 เฮ้ย
ยัง
ยังยังดูดูนี่สบู่บ้าพลังนะมันขาวแบบสะอาดนะเขาว่ากันว่านะโอ้ความแตกต่างนะครับอันนี้คือฝั่งที่เราใช้สบู่บ้าพลังขัดนะขาวขึ้นแบบสะอาดอ่ะใช่จะอยากลองแบบไม่ใช้สบู่ปะ
เออ
ลองนะ อืมออกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> เอา
เอา เอา
ไม่ใช่สบู่ก็ออกเหมือนกันนะ
ซะงั้น
แต่แค่ใช้สบู่แล้วมันสะอาดกว่า
เออ
ไม่ใช่สบู่ขัดยังไงมันก็ออกแล้วแหละมันก็สะอาดขึ้นแหละแต่แค่พอใช้สบู่บ้าพลังเนี่ย
อืม
รู้สึกได้ว่ามันสะอาดกว่าดูสะอาดกว่า
ด้วยความที่เป็นสบู่หรือเปล่า
เออด้วยการเป็นสบู่สบู่ทั่วไปอาจจะได้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออหรือว่าจริงๆเราใช้สบู่ทั่วไปก็ได้นะสบู่ก็ละสิบบาทเนี่ย
เออ เนาะ
อันนี้สี่ก้อนร้อยห้าสิบนะเว้ย <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะที่เราอยากลองก็คือหมึกปากกานะฮะเอามาวาดบนผ้าอย่างเงี้ยบนหมวกบนอะไรเงี้ยเขาว่าสบู่บ้าพลังเอาอยู่
อืม
ประเดี๋ยวคือ
ฝากเขียนลายเซ็นหน่อยพี่
สะอาดขอลายเซ็นได้ไหม
เออ
ได้
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อใครไปขอลายเซ็น Fizart แล้วรู้สึกอยากล้างลายเซ็นออกนะ
โอ้
เออ
ใช่เหรอวะ
เออ <chuckles>
คือจะเห็นว่าลายเซ็นไม่ค่อยสวยนะ
เออ
ถ้าอยากได้ลายเซ็นสวยๆนะแนะนำให้ซื้อเสื้อตัวนี้
นี่
นี่มีลายเซ็นอยู่ นี่ <laughs> นะเดี๋ยวในเรื่องนี้ผมเปิดวางขายตอนนี้ยังนะกำลังวางแผนอยู่ทุกคนก็รอติดตามกันนะก่อนเราจะลองนะฮะท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะอย่าลืมนะฮะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างและตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศที่นั่นเป็นยังไงนะบางทีเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบ
อืม
คนที่ติดตามเราอยู่นี่อยู่จังหวัดไหนกันบ้างแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นยังไงบ้างแบบสบายดีไหมเดี๋ยวผมไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะฮะโอเคมาลองกันนะฮะทุกคน
อืม มา
อ่ะดูนะจะเป็นเหมือนในโฆษณาหรือเปล่ามาดูกัน เฮ้ยเหมือนจะออกเหมือนจะออกเป็นไงออกป่ะ
ไม่ออก
เอาเอาสบู่เพิ่มป่ะไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้เหมือนที่เขาโฆษณานะแต่ในโฆษณาคลิปที่เขาโฆษณามันทำได้ไง
อืมใช่
ก็ต้องลองดูอะ มาดูกันเลยให้มันเห็นชัดเจนเลยว่าทำตามได้จริงหรือเปล่า อ่ะขัดเพิ่มไป ดู คือหมึกปากกานะเว้ย แต่
ไม่ออก
ไม่ออกนะ คือเราก็ใช้แรงสุดๆแล้วนะ
อืม มันได้แค่นี้นะครับ
ไม่ออกนะฮะ จากที่ลองมาหลายอย่างเนี่ยมีเพียงรองเท้าอย่างเดียวที่รู้สึกว่าสะอาดกว่านะ
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต่างเท่าไหร่
อืม
ใช้สบู่หรือไม่ใช้สบู่ไม่ค่อยต่างก็ร้อยห้าสิบบาทสี่ก้อนนะฮะทุกคน ตกก้อนหนึ่งประมาณเกือบเกือบสี่สิบบาท
อืม
ไปหาซื้อกันได้เราเหลืออีกสองก้อนอ่ะ ยังไม่ได้ใช้เลยขายต่อได้ปะ <laughs> อย่างนั้นเราก็ได้เงินคืนมาบ้างอะ